This Sivaya temple. This have a very, very, very years old, 500 years old, 900 years old, 10,000, 1,000 years old. This very, very is important. This have a ceremony to God Shivaya, Umadevi, Brahma, Saraswati, and Naraya, Lakshmi Devi. These are very, very God. These are Ganesh God, Kantakuman God, and Mahadeva and the Mahadevi believe in the paradise in the teachings Saiva Nikaya, Param Hindu. This name Anodat, Anodat water. This have a Naga, Naga sacred. Five hat. It's very, very beautiful. Wow. ด้านนอกนะฮะ การด้านนอกก็จะเป็นลานนะฮะ ซึ่งผู้คนก็จะเดินเข้ามาเที่ยวชม มาสักการะมาบูชาตักน้ำเนาะ ในยุคนั้นสมัยนั้นนะ คงจะยิ่งใหญ่แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากนะฮะ เหล่าพราหมณาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่ชุมชนสังคมให้การยอมรับนับถือว่าเป็นบุคคลพิเศษ บุคคลศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จะนั่งด้วยเสลี่ยงคานหามต่างๆ เวลาจะมาก็นั่งด้วยเสลี่ยงคานหาม เวลาจะกลับก็นั่งด้วยเสลี่ยงคานหาม ด้วยเฉกเช่นเดียวกันนะคะ ก็ถือว่าพราหมณ์ในสมัยนั้นก็ถือว่าเป็นบุคคลบริสุทธิ์ บุคคลศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็บุคคลสำคัญ แล้วก็บุคคลที่ยิ่งใหญ่นะคะ เป็นผู้ที่สามารถที่จะมีการทำนาย สามารถที่จะเข้าไปในท้องพระโรง สามารถที่จะให้การทำนายทายทักหรือให้พิธีกรรมต่างๆ ซึ่งเหล่าพระมหากษัตริย์ต่างๆนะคะ เจ้าของแว่นแคว้นเมืองต่างๆ ก็ย่อมจะต้องมีพราหมณ์นะคะ ไว้สำหรับการประกอบพิธี และในพื้นที่ในเมืองหนึ่งๆที่มีความเจริญรุ่งเรืองความยิ่งใหญ่แล้ว ก็จะเป็นที่มาของการสร้างเทวสถาน พราหมณ์จะต้องมีสถานที่ในการประกอบพิธีกรรม มีสถานที่ในการบูชาเทพเจ้า แล้วภายในมหาวิหารนั้นก็ยังต้องประกอบด้วยเทพเจ้าหลายๆพระองค์ที่อาจจะมีการสร้างด้วยทองคำ อาจจะต้องมีเพชรนิลจินดาเพชรพลอยต่างๆในการประดับ อาจจะต้องมีรูปศิวลึงใหญ่ๆนะฮะ ที่เป็นแบบอาจจะเกิดเองตามธรรมชาติ หรืออาจจะถูกการสรรสร้างขึ้น ซึ่งสัญลักษณ์เหล่านี้เมื่อถูกสร้างขึ้นมาเนี่ย ก็จะถูกสร้างขึ้นมา ด้วยหินที่สำคัญ หินที่พิเศษนะคะ สิ่งที่พิเศษเพราะว่าถือว่าเป็นตัวแทนของเทพเจ้านะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเทพเจ้า ดังนั้นผู้ที่จะแสวงหาในการนำมา ประดับหรือนำมาประกอบหรือนำมาสรรสร้างก็ต้องเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในภาคพื้นแห่งนั้น ดังนั้นพื้นที่ของปราสาท เมืองต่ำก็ยังต้องถือว่าเป็นปราสาทหนึ่งที่ ถูกการสร้างขึ้นนะคะหลายยุคหลายสมัยจากพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ด้วยนะคะจากผู้มีอำนาจในแว่นแคว้นในพื้นที่แถบๆนั้นด้วยนะคะไม่ใช่ว่าใครก็จะมาสร้างได้อย่างเงี้ยเพราะว่า 1 มันต้องใช้งบประมาณนะคะ2ต้องใช้เงิน3ต้องใช้หินนะคะต้องใช้ทรัพยากรอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็4เป็นการสร้างที่ยิ่งใหญ่นะคะเป็นการสร้างที่จะต้องใช้คนขุดนะนับหลายร้อยคนหลายพันคนเลยทีเดียวนะคะ ที่จะต้องมีการวางแปลงแผนผังแล้วก็มีการสร้างนะคะที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามได้ขนาดนี้แล้วก็ให้ทันเสร็จนะคะเมื่อยุคหนึ่งไม่เสร็จ10ปีไม่เสร็จก็ต้อง20ปีหรือ30ปีก็ต้องถูกการสร้างเรื่อยๆก่อนอย่างเงี้ยเป็นต้นและหินนำมาจากไหนล่ะ แล้วก็เมื่อนำหินมาตั้งแล้ววางสลักอย่างไรที่จะต้องเป็นรูปโครงขึ้นมาและผู้ที่จะต้องมาสลักนะคะที่เป็นรูปเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นรูปเกล็ดดอกบัวนะคะมาวางซ้อนๆกันเนี่ยบานประตูนะคะตรงสี่เหลี่ยมกลิปเนี่ยบานประตูเนี่ยเขาจะมีฉากมีมุมของเขานะฮะไม่ใช่ว่าเขานึกอยากจะ ทำขึ้นมานะได้เพราะว่าเนี่ยพวกเนี้ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้ สถาปนิกนะคะมีการสลักประตูมีการนำไม้มาทำประตูโน่นนี่นั่นต่างๆมากมายหลากหลายเหลือเกิน นะฮะฉะนั้นการสร้างการตัดหินน่ะจึงจำเป็นจึงเป็นสิ่งที่ จะต้อง ใช้หินเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็มากพอสมควร นะฮะเราก็ต้องวางให้ตรงดิ่งตรงแนวดังนั้นการสกัดหินการอะไรเนี่ยก็จะต้องถูกวางไว้อย่างดีแล้วก็สวยงามแล้วก็บรรจง ลงไปด้วยลวดลายนะคะที่ซ่อนไว้ซึ่งสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์นะคะเทพเจ้าดอกไม้ปรัชญาคำสอนที่มานะคะที่มาจาก ศาสนาด้วยนั่นเองนะคะเนาะ โอเค นี่เราออกมาที่หน้าปราสาทแล้วนะคะ โอ้หนู มีหนูวิ่งด้วยอันนี้ด้านซ้ายของปราสาทนะฮะ อันนี้เป็นพื้นยกขึ้นมาเห็นไหมฮะท่านผู้ชม เนี่ยเป็นพื้นยกขึ้นมาตัวปราสาทนี่เป็นพื้นยกหลายชั้นมากเลยอันนี้จะเป็นชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนถมดินขึ้นมาแล้วก็วางด้วยหินนะฮะ วางด้วยหินเสร็จแล้วอาจจะเป็นระเบียงนอกระเบียงในนะคะระเบียงนอกระเบียงใน ต่างๆนะ เห็นไหม นี่ระเบียงนอกระเบียงในนะคะเรียกว่ากำแพงแก้วนะคะก่อนจะไปถึงเทพเจ้าจริงๆนะแล้วทีนี้ภายในเทพเจ้าเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่แบบสวยงามนะคะโล่งกว้างขวางใหญ่โตนะคะ แล้วก็ดูมุมดูฉากแล้วก็ดู ดีมากเลยนะคะ ดีมากเลย ดังนั้นการสร้างแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นไม่ใช่เรื่องเล่นหนึ่งต้องใช้พื้นที่อย่างมากมาย แล้วก็สองนะคะเป็นที่ประกอบพิธีกรรมสามเป็นที่ที่สังคมชุมชนจะต้องมาที่นี่นะคะมาร่วมกันประกอบพิธีกรรมมาร่วมในการรับเสด็จนะคะมาร่วมในการ สวดมนต์อะไรต่างๆนะก็ต้องเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่สมัยนั้นเพราะสมัยนั้นคือสังคมชุมชนก็คือจะคิดถึงแต่ปราสาทเนาะ คืออะไรเหมือนเราสมัยโบราณนะ อะไรก็จะคิดถึงวัดถึงวัดถึงวัด นะไปทำอะไรก็กินข้าวที่บ้านก่อนแล้วก็เอาไปช่วยทำที่วัดนะวัดเขาจะช่วยให้ทำอะไรก็รีบไปสร้างรีบไปประกอบรีบไปทำเพราะว่า เรามีฐานคติความเชื่อในเรื่องของพุทธศาสนาในการไปร่วมสร้างวัดไปร่วมสละมงสละไม้คือไปอย่างเงี้ยเราไม่มีค่าจ้างเนาะจนสร้างวัดแล้วเสร็จก็จนมีการสมโภชอะไรต่างๆก็ช่วยกันออกคนไหนมีเงินเยอะก็เขาก็เป็นหน้าเป็นตาเขา นะคะก็เป็นเกียรติของเขาไปคนไหนไม่มีก็อาจจะแบ่งสรรปันส่วนไอ้นั่นไอ้นี่ นะคะมากมายหลากหลายเหลือเกินนะคะมันก็จะเป็นส่วนของมันไปซึ่งฐานคติทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะมันมาจากไหนมันก็มาจาก ความเชื่อในเรื่องของบุญในการร่วมสร้างพุทธสถานของพระพุทธเจ้าในการเป็นที่เผยแผ่พระศาสนาเป็นที่ประกอบพิธีกรรมและก็เป็นที่ของคนมาทำความดีนะคะเทวสถานก็เช่นเดียวกันนะคะฐานคติแบบเดียวกันเลยแต่ว่าเป็นฐานคติของการบูชาเทพเจ้าเพราะว่าเทพเจ้าของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะสูงสุดของเขาก็คือพระศิวะนะคะพระศิวะนะฐานคติ มันแบบเดียวกันอันเดียวกันแต่เพียงว่าผู้เป็นใหญ่ของเขาคือใครและเขาจะบูชาใครแล้วก็จะมีธรรมเนียมการบูชาอย่างไรอย่างเช่นไม่ว่าแต่จะเป็นการขับร้องการบูชาการสรรเสริญการประโคมดนตรีการถวายข้าวของเงินทองต่างๆหรือการประดับประดาต่างๆให้เป็นที่มาของอำนาจวาสนาบารมีของตนเองนะคะตามฐานคติของเทวะนะก็มีฐานคติของเขาอยู่นะคะคือไม่แตกต่างกันแต่ในทางพุทธศาสนาเป็นการสละออก แต่ในคติของพราหมณ์ก็เป็นการสละออกเหมือนกันพวกเราสละ <coughs> แต่เราถวายเทพเจ้าไงคะ เราสละออกเพื่อถวายเทพเจ้าแต่ทางพุทธศาสนาก็เป็นการสละออกเป็นการสละกิเลสแต่เพื่อถวายอะไรก็เพื่อถวายพระพุทธเจ้าเหมือนกันอีกนั่นแหละเนาะ นะเพราะเรามีความเชื่อในบุญนะ